สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่บุญลือ
เราอยู่ที่สวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ
ที่เก่าที่เดิมเนาะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs> มาวันนี้เปิ้ลพามาดูอบิวนะคะ
ครับผม
อบิวที่เป็นสายพันธุ์พัฒนาพันธุ์ที่เรานำเข้ามา
ถูก บี บี
บี บี หนึ่งค่ะ
บี บี หนึ่งครับ
คือลูกค้าจะถามมา เอ๊ะทำไมคุณเปิ้ลมาใส่ บี บี หนึ่ง ก็คือจะอธิบายให้ฟังนะคะคร่าวๆก็คือ บี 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 หนึ่ง เนี่ยหมายถึงบุญบันดาลนะคะ บุญบันดาลก็คือพี่บุญลือเป็นคนนำเข้ามานะคะ
ครับ
เลขท้ายเนี่ยก็คือเราเอาไว้เทสสายพันธุ์หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างนี้เนาะ
แต่แต่ว่าสองสามเรายังไม่มี
ยังไม่มีค่ะยังมีหนึ่งที่เราขายอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ ยังดีอยู่ว่างั้นเถอะอ๋อ
ใช่ ยังดียังเด่นยังโอเคกว่าสายพันธุ์อื่นคืออันอื่นเราเก็บข้อมูลอยู่นะคะ
เออ
เรายังไม่ขายนะคะขายแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
คือที่มีตัวท้ายเนี่ย เพราะว่าเอ่อให้คนรู้ว่าเป็นอบิวนำเข้า ว่าเป็นอบิวที่พัฒนาสายพันธุ์มาที่พี่ลือนำเข้ามาที่มันดีนะคะ
ใช่
ลูกค้าจะสับสนว่า เออ อันนี้ก็ไต้หวันเหมือนกัน ใช่ไหม
ไต้หวันทั้งหมดแหละ
ไต้หวันทั้งหมด ไปไปมามามันไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไอตัว
<laughs> ครับ
บี บี หนึ่ง เนี่ย ข้อดีเขาจะต่างคือเนื้อแน่น
เนื้อแน่น
ผลใหญ่
ไม่มียาง
หวานจัด
เก็บได้นาน
อร่อยมาก <laughs> ใช่ไหม
อือหือ <laughs> สุดยอดเลยแบบนี้
ก็ก็ต้องก็ต้องสายพันธุ์ที่เราเลือกเท่านั้นนะคะจริงๆเราเอาเข้ามาตั้งหลายตัวถูกไหมคะพี่ลือ
อืม ถูก
แต่เราคัดพันธุ์อย่างที่เปิ้ลบอกว่าบางคลิปเปิ้ลจะพูดว่าอบิวพัฒนาพันธุ์ บางคลิปจะพูดว่าอบิวพัฒนาพันธุ์อ่าอบิวที่คัดพันธุ์อ่าหมายถึงยังไงอะไรยังไง ก็คือตรงนี้แหละค่ะคือเรานำเข้ามาเราไม่ได้ทำทุกต้นนะคะพี่ลือ
อืม คือเรานำ คือนำเข้ามาแต่ว่าเราเอามาปลูกมาเปรียบเทียบว่าตัวไหนดีที่สุด
เอามาเทสอีกทีหนึ่ง ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ เอามาดูอีกทีนึงว่าพันธุ์ไหนดี
อ่า
พันธุ์ไหนที่ไม่มียางจริงๆ แล้วเก็บได้นาน
อืม
แล้วผ่ามาข้างในมันไม่ฉ่ำน้ำ
อืม แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เขาบอกจริงๆ คนเฮียที่ไต้หวันบอกว่าอร่อยมาก
ใช่
แล้วก็อร่อยจริงๆครับ
ใช่
บี บี หนึ่ง เนี่ย
ก็คือว่าเปิ้ลเนี่ยกินมาหลายๆปี รสชาติเหมือนกันทั้งต้นทุกลูกพี่ลือ คือต้นนี้ต้นที่เป็นตัวนำเข้ามาที่
อืม
บี บี หนึ่ง นะคะ ที่ขยายขายก็คือแม่มันอยู่ตรงนี้นะคะ คือต้นนี้เท่านั้นที่เราทำขายเนาะพี่ลือเนาะ
อือฮึ ถูกต้องครับ
เป็นต้นเสียบยอดเป็นต้นทาบกิ่งนะคะ
ครับผม
เมื่อวานลูกค้าส่งรูปมาให้ดู ปลูกประมาณหกถึงเจ็ด
อืม
เดือน ลูกเจ็ดขีดพี่ ลูกใหญ่มาก
แต่ว่าตัวนี้มันมันได้ถึงแปดขีดกว่านะ
อ่าได้ถึงแปดขีดเพราะว่าอายุมันยังน้อย
มันอยู่ที่ว่าเราจะปล่อยดกไม่ดก
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู แต่กล้องดูนะคะ ดูความดกนะคะ ดูความดกของต้นนะคะ ลักษณะทรงพุ่มจะสูงไม่เกิน สี่ถึงห้า เมตรนะคะ พี่ลือ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นตัวพันธุ์ดีนะคะ
ใช่
แต่ถ้าเป็นพอเม็ดนี่ แค่บ้านน่ะ <laughs> แค่บ้านน่ะใหญ่มากนะ
อืมแต่ว่าแต่ว่าเราเราตัดแต่งได้
ใช่ค่ะ
แต่แต่งให้มันโหลดมาเป็นพุ่มสวยๆได้ไม่เป็นไร
คือยอดเนี่ยมันไม่ค่อยเหลืออยู่แล้วอ่ะ กุ้นตลอด
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเราทำขายตลอดเสียบขายตลอดนะคะ
ครับผม
ดูความดกนะคะ ดกมากนะคะ ติดลูกไว ก็คือปลูกหนึ่งปีอ่ะติดลูกแล้วก็ติดลูกตลอดทั้งปีเลยค่ะ
แล้วลูกสวยมากเลยนะลูกที่สวย
ผลสวยสม่ำเสมอกัน
ใช่ใช่
ผลสวยสม่ำเสมอกันแล้วผลใหญ่ผลดกค่ะ
อืม
มาเดี๋ยวดูลูก นี่เลย
อ่าเด็ดมาหนึ่งลูกที่
ปึ๊บ นี่นะคะ นี่นะคะ
ลูกสวยสวยจริงๆ
สวยมากค่ะพี่ลือ
อ่าแบนสวยครับ
ลูกค้าบอกว่าโหภูมิใจตรงปก
อืม น้ำหนักดี
จริงๆ ค่ะ เหมือนเหมือนอย่างต้นแบบที่เราส่งให้ดูเลย ลูกค้าพูดอย่างนั้นนะคะ
ใช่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 
คือพันธุ์นี้ข้อดีก็คือ เก็บเขียวครึ่งหนึ่งก็กินได้แล้ว
กินได้แล้วไม่มียางครับ
ค่ะไม่มียางแล้วนะคะ
อืม
นี่เดี๋ยวให้ตากล้องดูชัดๆ
อ่าคือเราเก็บตั้งแต่เริ่มเขียวๆยังเขียวอยู่เนี่ย เราเก็บได้จนกระทั่ง อ่า เขียวหมด
เขียวหมด
ก็ยังไม่เป็นไรยังไม่น่วมยังไม่เละ
ค่ะ อ่าใช่ คือถ้าตรงเนี้ยพี่ลือพูดถึงตรงนี้นะคะ คือเหลืองทั้งหมดทั้งลูกแล้ว
ทั้งลูกเลย
แล้วเราเก็บมาเนื้อก็ยังไม่เละนะคะแต่ถ้าเป็นอะบิวที่เราปลูกจากเมล็ดอะ
จ้ะ ใช่
เนื้อมันเละนะคะพี่ลือ
ใช่
ข้างในเนี่ยคือมันเป็นฉ่ำๆน้ำๆนะ
ถูกต้อง
บ่มสองวันเนี่ยไม่ต้องได้กินเลย ข้างในผ่ามาเหมือนแตงโมเลยค่ะ มี มีน้ำเยอะมาก
<laughs> แหมพูดถึงแตงโม
ถูกไหมหนู่พูดถูกไหม
ใช
ก็คืออันนี้ข้อมูลที่เราเก็บจากการเพาะเมล็ดจากที่สวนนะคะ
เพราะเมล็ดมีเยอะครับ
อ่า
มีเป็นร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยต้นนะครับ
มีมี
เยอะ
มีลูกลีลีก็มีนะ ลูกลีลีก้นแหลมแหลม
อ่าแล้วตูดแหลม ตูดแหลมแหลม
ลูกใหญ่เป็นกิโล
แต่ต้นแหลมแหลมเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะเอาเม็ดมาจากมาเลเซีย
อ่า
ตูดแหลม
ตัวนี้ก็เป็นตอ
อืม
เราเอาไว้ใช้ทำตอนะคะ
ใช่
อ่า เราเราไม่ได้เพาะพันธุ์ขายนะคะ คือ <coughs> มันจะมีอะบิวเพาะเมล็ดของไต้หวันแท้
ใช่
ก็คือเหมือนเป็นลูกเป็นลูกของอันนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวก็จะพาไปดูทางด้านนู้นนะคะ
สวย
สวย
เหมือนกันเดะเลย
องค์ประกอบรวมใช่เลย
แต่เวลากินเป็นไง
เนื้อมันเละกว่า <laughs> มัน
เออมันจะเก็บได้ไม่นาน
ใช่ มันจะช้ำง่ายกว่า เดี๋ยวเรามาผ่าดูข้างในกันค่ะ บี บี หนึ่ง นะคะ นี่เลยนะพี่ลือ
ใช่ผ่าแบบนั้นเลย เรามาดูเนื้อกันนะครับ
ดูเนื้อนะคะ อันนี้มันจะแตกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อบิวติดเยอะ เราก็ต้องรดน้ำเยอะนิดนึงค่ะ โอ้โห ดูเสียงสิ ปึ๊บ
โบ๊ะ
โอ้โห ดูเนื้อสิ
เนื้อแน่น
เนื้อแน่น สุดยอดมากๆเลยนะคะ ยางไม่มี
ไม่มีครับ อันนี้เราเก็บสดๆเลยนะครับ
<laughs> เก็บสดๆจากต้นเลยนะคะ
คือเนี่ย คือข้อดีเนี่ยมันจะแน่น มันจะแน่น
อ่า เนื้อมันจะแน่นนะคะเนื้อมันจะแน่น
อืมครับผม
มันจะไม่แบบบีบแล้วเป็นนุ่มๆ เป็นใสๆเนาะ
ต้องชิมเลยไหมเนี่ย
บะ อ่า ชิมเลยค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้น้องเปิ้ลชิมก่อน
นี่ นี่นะคะ โห ดูดิ
คือเม็ดมีมีไม่เยอะครับ อันนี้เม็ดมีเม็ดมีไม่เยอะ อ่ะ
อืม ปึ๊บ เอ๊ะ
เอาเลย
เอาเลยใช่ไหม
จ้า
อ่ะ เดี๋ยวถือก่อน เดี๋ยวยังไงดีล่ะ มันเอา
อืม
เอาเปลือกออกนิดหนึ่ง
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลชิมให้ดูเลยนะ นี่นะคะ
หวานไหม
หวานมากๆ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ อร่อยสมกับการรอคอย
ต้อง บี บี หนึ่ง เท่านั้นนะครับ
ค่ะ บี บี หนึ่ง เลยนะคะ เชียร์ เชียร์เต็มที่
คือปลูกไว้ไม่เสียหายปลูกต้นสองต้นถ้าเราปลูกพันธุ์ดี ก็เราจะได้พันธุ์ที่ดีรสชาติอร่อยแล้วก็ไม่เสียเวลานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือพี่ลือหมายถึงว่าปลูกก็ปลูกเลือกสายพันธุ์ดีๆไปเลย ไม่ต้องไปเสียเวลาคัด
ถูก
เพราะว่าเราคัดให้แล้ว
ถูก <laughs>
<laughs> เราคัดสายพันธุ์ที่ดีๆให้แล้วนะคะ
อ่า
ก็คือลูกค้าที่จะเอาไปปลูกทำผลขายนะคะ ทำไมต้อง บี บี หนึ่ง ก็คือผลสวยสม่ำเสมอกัน รสชาติเหมือนกันทุกลูกนะคะ แล้วก็ดกมากๆ เวลาขนส่งเวลาอะไรเนี่ย ไปถึงลูกค้า หนึ่งถึงสอง วันเนี่ย ไม่ช้ำนะคะ ก็สามารถอยู่ได้ ก็คือหอมเหมือนเดิม กลิ่นรสชาติเป๊ะ บ่มนี่ยิ่งหวานกว่าเดิมด้วยเนาะ
ตรงปก
ใช่ค่ะ
แน่นอนครับ
ใช่ค่ะ เราอยากให้ปลูกสายพันธุ์ดีๆนะคะ
ไม่ดีเราไม่ทำ
ใช่ค่ะ
ไม่ดีเราไม่ทำเพราะเราจะทำในสิ่งที่พันธุ์ดีๆให้เพื่อนๆไปปลูกกัน
<laughs> ค่ะ โอเค นี่เลย
มี
ครับ
นี่เลยนี่เลย
มีนะโอ้
เห็นไหมคะ
อันนี้คือ B B บีหนึ่งต้นแม่พันธุ์
อ่า เป็นต้นแม่พันธุ์ค่ะ
ต้นแม่พันธุ์
ครับแล้ว
ต้นแม่พันธุ์ที่
ต้นแม่พันธุ์นี้อายุเท่าไหร่นะน้อง
ไหนไหน
นำเข้า
เปิ้ลที่เราประกาศ
ห้าปีแล้วนะ
ห้าปีนะน่าจะห้าปี
ที่เราเก็บข้อมูล เพราะว่ามันเข้ามาก่อนโควิดนะพี่ลือเนาะช่วง
ใช่
ช่วงแบบโควิดกำลังจะเริ่มอ่ะ
จะให้ดูวันเดือนปีเลยเดี๋ยวต้องไปดูในพาสปอร์ต <laughs>
ค่ะ ว่าดูแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บข้อมูลจากพันธุ์ดีเท่านั้นนะคะ ไอสายพันธุ์ที่ว่าเราเพาะเมล็ดเนี่ยเป็นตอของเราอ่ะ เราก็เก็บข้อมูลไว้ด้วยนะคะ รวมๆแล้วห้าปี
ไหนต้นชี้ต้นเพาะเมล็ดอยู่ทางไหนครับมีไหมให้เดี๋ยวพานำนำ
นะคะ นี่นี่นี่พี่ลือถือก่อนเดี๋ยว น้อง น้องจะพาไปดูต้นเพาะเมล็ดทางนู้น
เพื่อนๆไปเลย
อืม
นี่นะคะ อันนี้เมล็ดไต้หวัน นี่นะคะ ลูกเขาก็จะเป็นอาจจะเป็นทรงแปลกๆบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเมล็ดไต้หวันนะคะ เรา
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
อ่า เราไม่ได้ขยายพันธุ์ขายนะคะ พวกนี้เราก็เอาไว้ทำต้นตอของที่สวนนะคะ ไว้ทำต้นตอ
แต่เห็นบอกว่ามันมันนิ่มง่ายใช่ไหมเนี่ย
ใช่ มันช้ำง่ายค่ะ
อืมอ่าจับดูนิ่มเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ คือเวลาขนส่งหรืออะไรเนี่ย หรือบ่มไว้สองวันนะคะ เนื้อข้างในมันจะเป็นน้ำ มันจะมีน้ำ มันจะฉ่ำข้างในเลยค่ะ แล้วกลิ่นมันก็จะเปลี่ยน กลิ่นมันจะเหมือนมะม่วงที่ใกล้จะเน่านะคะ ที่ที่เปิ้ลเอ่อเก็บข้อมูลไว้นะคะ คือมันมีกลิ่นตรงนั้นจริงๆ แต่ถ้าเป็นตัว บี บี หนึ่ง เนี่ย ก็คือเราเก็บวันแรกมีกลิ่นเหมือนมะพร้าวน้ำหอม ตาลสดนมสดนะคะ เอ่อบ่มไว้ สองถึงสาม วันเนี่ย จะมีกลิ่นเหมือนน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ก็คือข้อดีของตัว บี บี หนึ่ง เลย แล้วรสชาติก็จะหวานเพิ่ม เพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ ก็คนกินเท่านั้นน่ะนะที่รู้กันที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อยากให้มากินนะพี่ลือเนาะ
มาชิมได้เลย
อยากให้มาชิมที่สวนนะคะมาดูเลยว่าเป็นยังไงคือมาชิมอบิวเม็ดมาชิมอบิวพันธุ์
ตั้งแต่นี้เลย ใช่
จะได้รู้ถึงข้อแตกต่างนะคะเพราะเรามีให้ชิมทั้งสองแบบเลยอบิวตูดแหลมก็มีอบิวที่เป็นทรงรีก็มีนะคะเป็นตัวไต้หวันเพาะเมล็ดจากแม่พันธุ์ก็มีมันจะมีข้อแตกต่างอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ
ใช่
มาฟังข้อมูลที่ดีจากพวกเรานะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็พาไปดู
อืม เดี๋ยว
อ่
ต้น
ไปดูทางนู้นอีกค่ะ
าใช่
อืมครับ
เดี๋ยวตัดไปดูทางนู้นอีกเนาะพี่ลือเนาะ
เราเราเราห่อไว้เยอะ
ไปดูต้น
สี่สี่ห้าพันลูก เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาชิมได้เลย อยากชิมต้นไหน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ชิม
ไปเดี๋ยวพาไปดูต้นเพาะเมล็ดจากลูกของต้นนี้กันค่ะข้อ
ไปกันนะครับ
ความแตกต่างอยู่ยังไงเดี๋ยวไปดูเนาะพี่ลือเนาะ
ไปกันเลย
ไป นี่นะคะอันนี้พันธุ์ใหม่เนาะอันนี้เรายังไม่ทำขายเนาะ
อืมอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้ยังไม่ทำขายนะคะนี่เลยนี่ต้นเพาะเมล็ดเห็นไหมคะ
ตอนอ่าใช่
ก็ดกเหมือนกันเนาะ
พอเม็ดเนี่ยใบเขาใบเขาค่อนข้างทึบ
ดกเหมือนกัน ทึบอ่าใช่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 ใบเขาจะเยอะ
ทึบ ต้องตัดแต่งและต้องตัดแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมอันนี้ก็พันธุ์ใหม่ยังไม่ได้ทำ
เราว่าโอ้โหอัดน้ำเต็มที่เลย
ไปดูต้นนู้นต้นนี้ก็สวยต้นนี้ก็ได้นะพี่ต้นนี้ต้นนี้ก็ใช่นะ
เอาต้นไหน แต่ตอนนี้ก็เมล็ดไต้หวัน
เออใช่ว่ะ
<coughs> เมล็ดไต้หวันเนี่ย <coughs> คือมันจะเหมือนต้นแม่เด๊ะเลยครับ แต่ที่มันไม่เหมือนคือมันมันค่อนข้าง
ดูสิ
เนี่ยเหมือนต้นแม่เด๊ะเลย
แยกออกที่ไหนละทรงผลก็ใช่นะ
เห็นไหมครับแต่ว่าข้างในเนี่ย มันจะเละ มันจะเก็บได้ไม่นาน ใช่ไหมเปิ้ล
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นเราเราถึงไม่เอาทำพันธุ์
ก็คือเปิ้ลลองดูแล้ว ค่ะ
อ่าเราบอก
คืออันเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้เสียบยอดขยายขายนะคะคือเราเพาะไว้ทำตอเพาะไว้ทำตอเอาเม็ดไว้ทำตอ
เพาะเอาเม็ดเอาเม็ด เพาะทำตอครับ
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยขายไปไต้หวันไม่มีใครรู้เลยเพราะลูกสวยมากเลย
อ่ะ มันกลมกลืนมันเหมือนต้นแม่มันเหมือนต้นฉบับ
แต่ ใช่ แต่ข้างในมันจะเนี่ย
อืม ค่ะดูแค่แค่เปลือกก็รู้แล้วค่ะ
เนี่ยเละแล้วเนี่ยเนื้อเละเห็นไหมครับ มันจะเละแบบนี้
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยดูได้เลยนะ
เออ มันยังเขียวอยู่แต่ว่ามันก็จะเละเนี่ยเห็นไหมเราไม่ได้บีบเละนะครับเพราะว่ามันเละอย่างนี้เอง
อันนี้เก็บ เก็บสดๆจากต้นเลยนะคะคือเนื้อเป็นใสๆเนี่ยหมายถึงมันช้ำมันเละนะคะ
เออ เนี่ยเห็นไหมครับ คือแล้วเม็ดเนี่ยมันจะไม่สีดำเหมือนเหมือนต้นแม่
อ่าจริง
ใช่ไหม
ใช่อบิวเพาะเมล็ดข้างในจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะเพราะเพราะมันเกิดจากการกลายพันธุ์นะพี่ลือมันเมล็ดไม่ค่อยสมบูรณ์
อ่า ใช่ อืมเนี่ยเละเละครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
อือหือเป็นโจ๊กเลย
อืมมันจืด
มีกลิ่นที่มีกลิ่นที่พี่บอกว่ามันคาวๆเนี่ย คือกินแบบนี้เขาเรียกกลิ่นอะไร
คือ มันเหมือนกลิ่นน้ำคร่ำอ่ะกลิ่นเหมือนแบบผลไม้ที่มันเหมือนจะเน่าแต่มันก็ยังไม่เน่านะคะมันจะมีกลิ่นพี่ลือจะพูดว่าคาวแต่บางคนก็ไม่เข้าใจไอ้คำว่าคาวเพราะว่าคุณไม่เคยเจอที่สวนของคุณน่ะแต่ของเรามันมีนะคะ
<laughs> อืม
ก็อยากให้มาชิมได้นะคะ
เห็นไหม
<coughs> กลิ่นเหมือนแบบเหมือนมะม่วงมะม่วง
ดูตากล้องสิครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ที่เราไม่ทำพันธุ์ขายเพราะเป็นแบบนี้น้องเปิ้ล
อืม มันเละ
มันเละแล้วมันเก็บไม่ได้นานพอส่งให้ไปส่งให้ไปถึงเพื่อนเนี่ย
อืม มันช้ำ
ส่งลูกไปเนี่ยจบเลย
ใช่ใช่นี่นะคะ เดี๋ยวผ่าให้ดูแบบเรียบๆ อันนี้เก็บสดๆจากต้นนะ พี่ลือผ่าให้ดู
อืม
จะๆเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นรับรับรองได้ต้อง บี บี หนึ่ง ครับ
นี่นะคะ เนี่ยมันคือช้ำนะคะ เนี่ยมันคือช้ำ อันนี้เก็บสดจากต้น
อืม
แล้วเนื้อก็จะเป็นนิ่มๆ เป็นลุ่ย
มันยังเขียวอยู่นะ
ๆใช่ เขียวมันก็เป็นไง เราก็เลยไม่ทำไง
<laughs> หัวยังเขียวอยู่นี่เห็นไหม
แต่เราเราทำแต่พันธุ์ดีๆขายไงคะ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเพื่อนๆเนี่ย บางคนถ้ายังไม่ได้กินเนี่ย หรือยังไม่ได้เจอกับพันพันหลายๆพัน แล้วก็มาเปรียบเทียบกับ
อืม
บี บี หนึ่ง เราเนี่ย
ค่ะ
มันต่างกันเยอะครับ
มันต่างกันเยอะ
เราไม่ใช่มีต้นสองต้นนะน้องเปิ้ล เรามีหลายร้อยต้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีข้อเปรียบเทียบให้เพื่อนูๆ
ให้ด ให้เข้าใจ
อ่า
ให้รู้ ให้ศึกษากันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณคิดว่าอบิวบางทีอ่ะ อบิวเม็ดอ่ะ อาจจะอร่อยแล้วสำหรับความคิดของคุณนะคะ
ใช่
แต่คุณยังไม่ได้ชิม บี บี หนึ่ง เราถึงอยากให้มาชิม จะได้รู้ด้วยปากและเห็นด้วยตาของคุณเองนะคะ ว่ามันดีจริง มันต่างกันยังไงนะคะ
อืม
ที่เปิ้ลโฆษณาที่เปิ้ลนำเหนอเนี่ย คืออยากให้ทุกคนปลูกพันธุ์ดีๆใช่
อืม น้ำเหนอ น้ำเหนอ
นำเหนอไปเลยพี่ คือถ้าเกิดไม่ปลูกเราปลูกสองคนเรารวยสองคน
<laughs> เห็นไหมครับ มัน มันเป็นแบบนี้จริงๆที่เราที่เราไม่ทำให้เพื่อน
<laughs> มันช้ำ
ให้เพื่อนไป เราทำก็ได้เพื่อนไม่รู้หรอก
นี่นะคะ อะดูดูเม็ดเนี่ย
ใช่ไหม
ดูเม็ดอะเม็ดยังไม่สมบูรณ์เลยพี่ลือ มันเป็นสีน้ำตาล
เม็ด เม็ดเม็ดเป็นสมบูรณ์แต่ว่าอาจจะมันจะเป็นสีน้ำตาล
ค่ะ ก็เกิดจากการกลายพันธุ์ไงคะ เม็ดมันด้อย <laughs> อ๋อเก็บไว้
เก็บไปนะเม็ด เนื้อ
<laughs> พี่ลือเก็บไว้
เนื้อมันเละ
เนื้อมันเละเลยค่ะเนี่ย เนี่ยเอาให้ดูเลยค่ะว่ามันเละจริงๆนะ
อืม
มันไม่ได้แบบ
อันนี้คือต้นแม่ ต้น ต้น
ต้นลูก
ต้นลูกของต้นแม่
ใช่ ต้นลูก
อืม
ก็คือเพาะเม็ดจากต้นแม่พันธุ์ดีนะคะ มันเกิดการกลายพันธุ์
ลูกสวย
ลูกสวย
อ่า
ลูกสวยเหมือนต้นฉบับเลย
ขายปนไปก็ไม่รู้
ถาม ถามเปิ้ลว่าทำไมเปิ้ลถึงไม่ค่อยส่ง เพราะว่าก็กลัวการเพาะเมล็ดนี่แหละค่ะ เพราะว่าลูกค้าเอาลูกไปกินแล้วก็เพาะเมล็ดต่อต่อไปก็จะเป็น บี บี หนึ่ง เพาะเมล็ด <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากส่งให้ลูกค้านะคะ
<laughs>
คืออยากให้ปลูกและทำพันธุ์ดีๆเท่านั้น
ถูก
อืม นี่ค่ะเดี๋ยวตากล้องมาดูทางนี้นะคะ
กิ่งพันธุ์ก็ยังไม่ได้แพงอะไรมากนะ ช่วงนี้ก็
โอ้เราปรับราคาลงมาเยอะแล้วค่ะปรับราคาลงมาเยอะแล้ว
ปรับราคาลงมาแล้วครับเพราะปรับราคาตามตอ ใช่ไหม
ตอนนั้นมันแพงเพราะว่าเราก็ไม่มียอดเยอะนะคะพี่ลือ
เราก็ไม่มีตอด้วย
ใช่ค่ะ เนี่ย ผลเหมือนต้นฉบับเลยนะ เหมือนกันเดะเลยนะ
ขออนุญาตทิ้งนะ
ทิ้งไปเลย เอาเม็ดไว้เพาะค่ะ
อืม
นี่นี่ตากล้องมาดูด้านนี้อีกค่ะ เข้ามาได้ไหม
อ่า ลองไปดูดิ ลูกสวยครับ คือถ้าเราบอกว่าเป็นไต้หวันนี่ก็คือแท้ๆเลย คนจะไม่รู้เลยว่า
เนี่ย คนจะไม่รู้ข้อแตกต่างเลยถ้ามองจากเปลือกนะคะ
อ่าว่าโอ้โหมัน ลูกมันสวย
ถ้ามองจากด้านนอกทรงผลอะไรอ่ะจะไม่รู้
อืม
แต่ถ้าผ่ากินข้างในคือมันมีกลิ่นเหมือนมะม่วงใกล้จะเน่านะ
ข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพ
ยิ่ง <laughs> เนี่ย
ง
นอกเรื่องแล้วเห็นไหม <laughs> อ่า
อ่า อันนี้เรื่องจริงครับ
ค่ะ
ข้างนอกดูดีแต่ว่าข้างในจะอย่างนี้เลย
น่ะ เห็นไหมดู
เละ
ดูมือพี่ลือ
เหมือน
<laughs> อย่างนี้เลย
มีเพาะเมล็ดที่มาเลและตุแหลมมีไหม
อ่าตัวแหลม
อ๋อมีมี มี ตุ่นแหลมมี ตุ่นแหลมเอ๊ะ
อ่า
จะเป็นต้นทางนู้นนะ
ด้าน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 นี้ เดี๋ยวลองลองไปดูครับ
อืม
ลองไปดู
ไป เดี๋ยวไปดูเพาะเมล็ดจากมาเลเซียค่ะ
ไปดูตุดแหลมกันนะครับ
ไป เร็ว
ไป
มามา มันน่าจะอยู่ทางโซนนั้นนะ ถ้าจำไม่ผิด วันนั้นที่แกะแกะดูอยู่ โอเคคะ พันมาเลตูดแหลม
อ่าเดี๋ยว อ่า
มาดูมาดู <laughs> มาดู
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ตัวนี้พี่ลือได้เม็ดมาจาก
มามาเลครับมาเล
มาเลเซีย อืม มาเลมาเล โอ้โห ทรงสวยนะเนี่ย
แหลมเหมือน
น่ารักเลยอะ
อืม
อบิวอบิวอบิวรักบี้
อันนี้อ่า
อาบิวลักบี้นะคะ
อันนี้แหลมเห็นไหมครับนี่แหลมแหลม
มัน
คือ
มัน มัน มันไม่ได้แหลมอย่างเดียวนะในต้นน่ะ กลมก็มีจ้ามันกลายพันธุ์นะคะ
มัน อ่าก็ก็มี อ่าเพราะว่า เพราะว่า คือมันก็กลายไปนะครับ
เพราะเม็ดอะมันเกิดอาการกลายพันธุ์
กลายแน่นอนกลายมากกลายน้อย
ค่ะ อยู่ อยู่ที่เนี่ยมันกลายทุกต้นแหละ <laughs> ใช่
อาจจะลูกอาจจะไม่กลายแต่ว่ารสชาติกลาย
ใช่ รสชาติผิดเพี้ยน
รสชาติไม่ดี
เนื้อเนื้อก็ผิดเพี้ยนนะคะ
ใช่
นี่เลยจ้า สวยมากเลยนะคะ
อันนี้ก้นแหลม
ใช่ ดิฉันชอบมากเลยนะคะ ทรงมันสวยอ่ะ จ้ะ มาผ่าข้างในดู
ชอบเหมือนกันเลย <laughs> อ้าวผ่าผ่าแบบนี้ผ่าแบบนี้
ชอบไหม ชอบมา ผ่าแบบไหน แบบนี้เหรอ แบบนี้ดีกว่า
อ่า
มันเป็น มัน มันเป็นแบบทรงยาว เราก็ผ่าทรงยาวใช่
อ๋อต้องผ่าตามยาวอ่า
วัยรุ่นเขาชอบแบบนี้กัน มา
อืม
มาดู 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 ตากล้อง แหม โอ้ ผ่าไปโดนเม็ดก่อนเลยนะ โอ้โหยางโอ้โห
เม็ดมันต้อง
ยาง ยาง นี่ นี่ ดูยางตรงมีดนะคะ นี่นะ นี่นะ ดูยางนะคะ นี่ นี่เลย เลย จะยกให้ดูนะคะ ยางมันเยอะ
ยางเยอะอะดี
ดีไหม
จะได้ติดปาก <laughs>
เออ มันจะได้ติดมีดด้วย <laughs> ติดช้อนด้วยนะคะ ดูดิข้างในสวยเลยนะ แต่ว่าเขามียางค่ะ ยางอยู่ตรงหัวพวก
ยางเยอะเลยครับนี่ยางเต็มเลย
อืม
ยางเต็มเลย
เนื้อข้างในมันก็เป็นอันนี้แล้วนะพี่ลือ
อันไหนดูเม็ดแม่สีมันไม่ มันไม่ดำเห็นไหม
สีไม่สุด
มันจะเหมือน
สีไม่สุด เหมือนเป็นน้ำตาลละเลื่อละเลื่อ
อันนี้ก็ดี ดีสำหรับเอาเม็ดไปเพาะ
อ่ะ เอาเม็ดไปเพาะเนาะ
ไปทำพันธุ์ให้เพื่อนๆอ่า
อันนี้เราไว้ทำตอนะคะ เราไม่ได้ขยายขายนะคะ ตัวนี้พี่ลือได้เมล็ดมาจากมาเลเซียนะคะ เราเพาะไว้ทำตอนะ
ลูกใหญ่มากเลยนะ
จริงเหรอ
บานแล้วลูกใหญ่มากเลย
อ๋อ เออ หนูเห็นอยู่ เห็นอยู่
อ่า
เห็นอยู่
ใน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 ที่
เป็น
พี่ถ่ายไปอยู่ใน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 
อืมแต่ทรง
ที่เคยโพสต์ไปอะเห็นไหมออกมาแล้วแม่ยางเต็มเลย
ทรงมันสวย แต่กล้องเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะบอกข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือผ่าปุ๊บดำปั๊บเลยจ้า ขอบเห็นไหมคะ ขอบเนี่ยจะดำทันทีเลย
ที่มันไม่ดำเพราะมันมียางไง
ใช่ มันมียางเยอะค่ะ ของเอ่อ บี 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 หนึ่งผ่ามาแล้วไม่ดำนะวางได้นานนะ
ไม่ดำจ้ะไม่ดำ
อันเนี้ยคือเนี่ยเนี่ยแหละ มันกลายพันธุ์มันก็เลยเป็นแบบมียางเยอะ แล้วก็ขอบดำช้ำง่ายนะคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเราเราถ้าคนเพื่อนๆปลูกแล้วถ้าไม่ถ้าเราไม่ได้คัดเลยว่าเราเราไม่ได้อยู่ในแปลงที่มันมีหลายๆที่เราเปรียบเทียบได้เนี่ย
ใช่
เราจะไม่รู้ว่า
จะไม่รู้
ความอร่อยว่ามันแตกต่างกันจริงไหม
จะไม่เข้าใจจริง ๆ ค่ะ คือบางทีอะชิมก็คิด คิดไปเองแล้วว่า เออ อะบิวมันอร่อย
ใช่เพราะว่า
มันอร่อยจากการตัดสินใจของคุณเอง
เพราะว่ายังไม่เคยกินพันธุ์อื่นๆ
ใช่ยังไม่เคยได้ชิม บี บี หนึ่ง พูดง่าย ๆ เลยค่ะ ว่ายังไม่ได้ชิม บี บี หนึ่ง จริง ๆอะตัวนำเข้าอะ เราเอามาตั้งหลายพัน แต่เรายังไม่ได้ทำขายเลยค่ะ เพราะว่า บีบี
ว่า
หนึ่ง มันยังดีกว่าเขา
ถูกต้อง
เออ มันเจ๋งกว่าเขานะคะ
อืม
ก็ยังทำขายอยู่แค่ตัว บี บี หนึ่ง อันนี้ของเรา
เราใส่แค่เลขหนึ่งไว้ก่อน
ใช
ยัง่ไม่มีเลขสองเลขสามนะครับ
แต่ต้องติดตามไว้นะคะ
เดี๋ยวอาจจะมี
เดี๋ยวพลาดนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวพลาดนะคะ
<laughs>
เพราะว่าเราต้องมีพันธุ์ดีๆ
อืม
มานำเสนอลูกค้าอยู่แล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็เราเรากำลังทดลองอยู่
จริง
อ่า
ทดลองสายพันธุ์อยู่เก็บข้อมูลมาหลายปี จริง ๆ อ่ะ อะบิวมันมีมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะในไทยอ่ะพี่ลือ
เยอะเยอะเยอะได้ได้ใช่โครงการ
แต่ว่าได้เมล็ดมาแล้วก็มีค่อนข้างจะมีเกี่ยวกับเรื่องยาง เนื้อเละแล้วก็มีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ
อืม
มีกลิ่นเหม็นเหมือนมะม่วงจะเน่า มันก็เลยทำต่อขายต่อไม่ได้ เวลาส่งไปให้ลูกค้าชิม ลูกค้าไม่ประทับใจนะคะ เกิดข้อกังขาว่าอะบิวรสชาติมันเป็นอย่างนี้เหรอ มันทำไมถึงไม่อร่อยเลยทำไมถึงเละทำไมถึงช้ำข้างในทำไมถึงดำ บางลูกมันไม่สุกด้วย มันเป็นไตไต
คือถ้าไม้เพาะเม็ดเราเพาะไปแล้วเนี่ยบางทีไปเจอลูกน้อยหนึ่ง
อ่าค่ะ
อย่างเงี้ยถือว่าใหญ่สุดแล้วเหลืองแล้วอย่างงี้ก็ถือว่าไม่โอเคแล้วถือว่าไม่ดีแล้ว
ใช่ ค่ะ อยากให้ปลูกอะบิวที่มันมีมาตรฐานนะคะ ที่ลูกค้าชิมแล้ว
ครับผม
โอ้โห ลูกนี้ก็อร่อย ลูกนี้ก็อร่อยเหมือนลูกนั้น รสชาติเดียวกันเหมือนกันทุกลูก
อืม ถูกต้อง
ลูกค้ากินก็ประทับใจนะคะ คุณเอาไปทำพันธุ์ขายหรือขายผลผลิตก็รวย <laughs> ใช่ไหมคะพี่ลือ
คือของดีอยู่แล้วเนี่ย
<coughs> ใช่ค่ะลูกค้าสั่งซ้ำสั่งซ้ำ
ไม่ต้องกลัว ครับ
ติดใจก็สั่งไปกินอีกอะไรเงี้ย เราขาย <coughs> ตอนช่วงที่เราขายกันสองปีสามปีก่อนนู้น กิโลละห้าร้อยนะคะพี่ลือ
อ่าถ้าตัว บี บี หนึ่งเนี่ยเราจะขายอยู่ห้าร้อยแต่ที่เราขายไปไม่มากเพราะว่าต้นของเราลูกของเรายังมีไม่เยอะเท่าที่ควร
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เพราะว่ายอดมันหายหมด
<laughs> เก็บพันธุ์ดี
<laughs>
เก็บไว้เพาะเพาะเมล็ดทำตอนะคะ เราเน้นที่ไว้ทำตอเพราะว่าตอแพงช่วงนั้นตอต้นสามร้อยสี่ร้อยนะ
อืมใช่
เออตอค่อนข้างจะราคาสูงนะคะ
เพราะว่าเราเราไม่รู้เราคือเราไม่รู้เลยว่าอะบิวมัน มันเนี่ยมีความแตกต่างมีความอร่อยแตกต่างกันเนี่ยเราไม่รู้เลยถ้าไม่มี
อ่าฮะ ค่ะ
บี บี หนึ่ง มามามากั้นไว้เนี่ยเราจะไม่รู้เลย
ค่ะ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวไปดู
อ่า
บี บี หนึ่ง อีกทีนึงค่ะเดี๋ยวผ่าอีกลูกเนาะพี่ลือเนาะลูกเดียวมันน้อยไปลูกค้าอยากเห็นว่าเอ๊ะผ่าลูกเดียวก็บอกว่าดีแล้วแน่ใช่ไหม
ได้ ใช่ <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน
ผ่าผ่าผ่ากับต้นเลย
ไปไป เออไปไป
ผ่าจาก
อ่าก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
ผ่ากับต้นเลยนะคะเดี๋ยวนี้เอาไว้ก่อน มาเดี๋ยวมาดูต้นแม่พันธุ์อีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวผ่าให้ดูสดๆจากต้นเลยนะคะ นี่นี่มาดูนี่ก่อนค่ะอย่าเพิ่งตากล้องดูดูดูอันนี้เราผ่าทิ้งไว้นะคะตากแดดไว้นะ
อ่า
ยังไม่เปลี่ยนเลยเห็นปะ
ยังไม่ดำเลยขอบไม่มีดำเลย
ยังไม่ดำเลย <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะ
เลยนะครับ
มาเดี๋ยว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 มาดูกับต้นเลยพี่ลือผ่าลูกไหนดีคะ
งั้นลูกนู้นก็ได้นู่นน่ะ
ไหนลูกนั้นเหรอ
นู่นน่ะลูกใหญ่ๆเลย
มาตากล้องมา
หรือจะเอาลูกนี้เอา
อันไหนดีล่ะอันไหนใกล้ๆง่ายๆ อันนี้ดีกว่าอันนี้ก็ได้อันนี้ลูกใหญ่
อ่า
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวคอยรับเดี๋ยวคอยรับ
เออพี่ลือเอากิ่งนี้ไว้ให้หนูเลยค่ะ
อ่ามาจับให้
นี่นะคะจับจับนี้รวบไปเลยค่ะ นี่นะเดี๋ยวเปิ้ลผ่าให้ดูสดๆจากต้นเลยนะคะอันนี้ดูเขียวมันยังถึงนี่อยู่เลยนะ เขียวยังเขียวเยอะอยู่นะคะ ผ่าให้รู้กันไปเลยว่าเธอกับฉันมันต่างกันยังไงนะคะ นี
อือหือ
่ อ้าว มีดคมซะเหลือเกินบ้านนี้ ป้า
นี่
จ้ะ โอ้โหดูดิ
สังเกตสังเกตดูไหมครับ
สวยมากพี่ลือ
เม็ดจะเป็นสีดำ
เม็ดเออดำเข้มเม็ดดำเข้มสนิทเลยนะคะ
ดำเมี่ยมเลย อืม
นี่นะคะ อือเนื้อแน่นมากพี่ลือยางไม่มีนะจ๊ะ
นี่ครับ บี บี หนึ่ง
นี่นะ
เห็นไหมครับ สีสันรสชาตินี้สุดยอดไปเลย
ข้อมูลแน่นๆเลยนะคะวันนี้คือบอกหมดนะคะบอกหมดทุกช็อตทุกทุกมุมทุกมองที่เราเปรียบเทียบเราเก็บข้อมูลไว้นะคะ
โอ้โห
เราบอกหมดเลยนะคะ
เนื้อสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากพี่ลือเม็ดมีกี่เม็ดลูกนี้สามเม็ดแต่เม็ดเม็ดข้างบนน้อย
แอบกินของเก่าหน่อยดิ
อ่า เอาแอบกินของเก่าดูรสชาติเป็นยังไงนี่นะคะ เดี๋ยวเอาเม็ดออก
อันนี้ถ้าเกิดเราเรา ถ้าเกิดเราเอาไปใส่ตู้เย็นไหมยิ่งโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
คืนเดียวเนาะพี่ลือเนาะ
อื
คืนเดียวเนาะ
อเย็นเย็นๆซะหน่อยนี่อืม
ดูเม็ดนะคะเม็ดยังสมบูรณ์มากๆเลยนะ
อืม
<laughs> กิ่งกิ่งเนี่ยค่ะ
ไม่ถึงเด็กใช่มั้งคน
สีเขาจะแบบเข้มดำเข้มสมบูรณ์นะคะ
คนใหญ่กินหมดก่อนนะ
อืมไม่ถึงเด็กแน่เลยว่าจะไว้ให้ลูกๆนะคะ มาเดี๋ยวชิมอีกทีนึงสิพี่ลือเป็นไง
อ้าว เหมือนกันรสชาติน่าจะไม่เปลี่ยน
ไอ
อืม
ผ่านกรึกกรักกรึกกรักเลยนะความแน่นของเขานะคะ อืม เหนื่อยละ ต้องกินเยอะๆหน่อยเลยวันเนี้ย อืมน่ากินมาก มา นี่นะคะ อื้อหือ
<laughs>
หอมมากพี่ลือ
หอมหอม
หอม หอมกลิ่นมะพร้าวน้ำหอมอ่อนๆนะคะ กลิ่นเหมือนตาลสดเหมือนนมอย่างที่เปิ้ลบอกนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก เนื้อแน่นนะคะ นี่ดูดิ อืม อื้อหือ กินยั่ว จนทุกคนต้องอยากมากินเองที่สวนนะคะ <chuckles> อืม อืม อร่อยอะ
ดูนะฮะ
อืม อร่อยพี่ลือ ประทับใจมาก
อันนี้ทรงลีลีไหมที่เราเก็บมาจากต้นเม็ดต้นต้นเม็ดเนาะ
อ่าๆต้นเม็ดไอ
เรามาสังเกตดูเห็นไหมครับ
ไอตัวนี้ก็นำเข้าแต่มันไม่โอเค เราไม่ทำขายเนาะพี่ลือเนาะ
อืมเม็ดก็อันนี้เม็ดไม่เม็ดไม่ดำเม็ดไม่ดำ
อืม
เม็ดจะเป็นสีน้ำตาล
ใช่ มันออก ออกน้ำตาลแบบว่า
อืม
มันก็ไม่อ่อนมากเท่าไหร่นะคะ เม็ดเขาก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่
อืมเม็ดจะเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมครับ
อ่า
เม็ดจะเป็นสีน้ำตาลจะไม่ดำเหมือนเหมือนตอน
ไม่ดำเมี่ยมเหมือน
บีบีหนึ่ง
เหมือนตัว บี บี หนึ่ง เนาะ
คือคือจริงๆแล้วมันมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะเม็ดไอ้เรื่องเม็ดนะครับ
ค่ะ
แต่มันอยู่ที่รสชาติ
ใช่
รสชาติเป็นหลักครับใหญ่ก็ถือว่าเป็นรอง ถ้าลูกได้ขนาดลูกสวยแล้วครึ่งกิโลก็ขึ้นไปเนี่ยผมถือว่า
โอเคนะ
อ่า
โอเคนะ เรา เราเจอลูกใหญ่ที่เป็นเพาะเมล็ดนะคะพี่ลือ ลูกเป็นกิโลอ่ะ แต่ว่าเราเก็บลงมาจากต้นนะคะ หนึ่งวันเนี่ย ข้างในอ่ะมันเละแล้วค่ะ มันเป็นน้ำเป็นช้ำข้างในเลย
ใช่ใช่
แล้วกินอ่ะมันไม่ มันไม่ฟินแน่ กลิ่นที่พึง ไม่พึงประสงค์อ่ะมันก็ตามมานะคะ อย่างที่บอกว่ามันเหมือนมะม่วงจะเน่าเนี่ยแหละ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆที่เอาไปปลูกเพื่อนๆจะเรียนรู้ไปเอง
อืม ใช่ค่ะ ต้องศึกษาข้อมูลเนาะ
อ่าเดี๋ยวจะรู้เดี๋ยวจะรู้ไปเองว่าอะบิวเนี่ยมันมีความความอร่อยแตกต่างกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเนี่ยนำเสนอสิ่งที่ดีให้ เพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลาไปเก็บข้อมูลเหมือนอย่างที่เปิ้ลกับพี่ลือทำนะคะ ก็คืออยากให้ลัดวงจรไปเลย เอาพันธุ์ดีไปปลูกเลย ทุนน้อยก็เอาไปต้นสองต้นนะคะ
ใช่
ไปขยายเพิ่มเอานะคะ มีตอหรือมีต้นพันธุ์ที่มันไม่โอเค ก็ไปเปลี่ยนยอดนะคะพี่ลือ
ใช
เปลี่ยนยอดเอาให้มันเป็นพันธุ์ดีให้รสชาติเสถียรเหมือนกันทั้งสวนเลยค่ะ
่
ก็แค่อยากให้ปลูกพันธุ์ดีๆกัน อย่าน้ำเต็มแก้วนะคะ อย่าคิดว่าข้อมูลที่คุณมีอยู่อ่ะ มันโอเค มันดีที่สุดแล้วสำหรับคุณ อยากให้มาชิมที่นี่นะคะ อยากให้มาดูด้วยตานะคะ ว่าความต่างของอบิวเพาะเม็ด อบิวสายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศนะ แล้วก็อบิวตัวที่เรานำเข้ามาจากไต้หวันเนี่ย มันต่างกันยังไงนะคะ มาดูได้นะคะ มาศึกษาข้อมูลได้ แต่ต้องนัดเรานิดนึงนะพี่ลือ
ครับ
เพราะว่าพวกเรางานเยอะนะคะ เดี๋ยวให้พี่ลือฝากเบอร์โทรไว้ค่ะ พี่ลือฝากเบอร์โทรให้ไว้หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดหก หกหนึ่งแปด หนึ่งสี่ห้าสาม ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดสี่ห้าเก้า
ค่ะ
โทรมาได้ครับ
ค่ะ
ตลอดเลย สวนบุญบันดาลปากช่องนะครับ
ช่อง อ่า สวนบุญเมืองปากช่องนะคะ ช่องพี่บุญลือช่องอะไรนะคะ
บุญลือสุขเกษมครับ
อ่า ฝากกดติดตามพี่บุญลือไว้ได้นะคะ
อ่าบุญลือ
ที่ช่องนะคะ
บุญลือ
ข้อมูลเกี่ยวกับสายพันธุ์พันไม้ใหม่ๆ เราก็ยังลงไว้เรื่อยๆตลอดนะคะ
ครับใครติดตามนะครับ
ค่ะ หรือจะติดต่อกับเปิ้ลก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 เจ็ด สาม นะคะ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี Open แปดเก้า หรือจะเป็น Facebook นะคะ พรหมพร พรเพชรน้ำเงินนะคะ เปิ้ลใช้เฟซเป็นชื่อของตัวเองเลยนะคะ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ข้อมูลดีๆ ให้คนอื่นได้รับรู้กันต่อไปนะคะ
พันธุ์ดีย่อมเป็นต่อ
ใช่ ปลูกพันธุ์ดี
ผลประสบผลประสบผลสำเร็จเนี่ยมาถือว่าครึ่งทางแล้ว
ใช่ค่ะ สายพันธุ์ดีๆ มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะลูกค้าก็อยากให้ปลูกพันธุ์ดีๆนะคะ
ครับ สำหรับวันนี้
ก็ลาแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ